สวัสดีสวยๆงามญาติยาและแฟนเพลงที่รักยิ่งของอาจารย์ศรเทพศรทองมาพร้อมกับสิ่งที่ดีเพื่อสุขภาพชีวิตมนุษย์ครับ คนเราเนี่ยภูมิต้านทานสำคัญกว่า สิ่งใด ถ้าภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ย ภูมิคุ้มกันเนี่ย ถ้ามันสมบูรณ์ไม่ตกต่ำนะ ผมคุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอที่รักษาโรคภูมิแพ้ บอกว่ามันเปรียบเสมือนยาทิพย์ยาสวรรค์เหมือนกับยาวิเศษก็คือ ภูมิต้านทานภายร่างกายเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บทุกโรคทั่วการมันไม่สามารถจะเข้ามาเบียดเบียนและเข้าสู่ร่างกายของเราได้เพราะเรามีภูมิต้านทานไว้ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นเรื่องภูมิคุ้มกันจึงมีความสำคัญต่อสุขภาพชีวิตของมนุษย์ทั้งหญิงและชายครับทุกเพศทุกวัยสุขภาพ สำคัญมากภูมิต้านทานเนี่ยคนที่เจ็บป่วยเนี่ยส่วนใหญ่ภูมิต้านทานอ่อนแอหรือภูมิคุ้มกันตกต่ำจึงทำให้ มีโรคและ เจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ และเป็นคนไข้ติดเตียงเพราะภูมิต้านทานไม่แข็งแรง เวลาเราไปเยี่ยมคนไข้เห็นไหมหมอจะบอกว่าเราต้องอยู่ห่างต้องใส่แมสใส่หน้ากากและอยู่ห่างไกลคนที่อยู่ ใน ICU ก็ดีหรือว่าคนที่อยู่ในห้องรักษาโรคในโรงพยาบาลเขาจะไม่ให้เราเข้าใกล้เพราะเขากลัวเราจะเอาเชื้อเข้าไปให้คนไข้เขาจะรับเชื้อเราได้ง่ายที่สุดเพราะภูมิต้านทานเขาต่ำเพราะฉะนั้นภูมิต้านทานจึงมีความสำคัญเหมือนยาวิเศษตัวไหนตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกันตัวไหนจะสร้างภูมิให้กับร่างกายมีภูมิต้านทานต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ทั้งเชื้อไวรัสต่างๆหรือว่าจะเป็นเชื้อโควิดโอไมครอนต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ภูมิต้านทานเรา เราต้องสร้างภูมิคุ้มกันภูมิต้านทาน โรคด้วยผลิตภัณฑ์ชั้นดีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผลิตภัณฑ์ชั้นเทพ S ไอเดียตราสนเทพ70ปีทองครับมีสารสกัดจากสมุนไพรสำคัญสำคัญนำเข้าจากต่างประเทศหลายชนิดและสารสกัดจากสมุนไพรไทยคือ กระชายดำสกัดมันสร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันและ สร้างความเป็นหนุ่มเป็นสาวกระปรี้กระเปร่าและชะลอความชราเป็นสมุนไพรอายุวัฒนะอายุยืน อยู่ในหลักสูตรของผลิตภัณฑ์ S ไอเดียตราสนเทพ70ปีทองครับบรรจุกล่อง30แคปซูลราคาเพียง 1,500 บาทราคาปกติ 1,800 บาท กินนะครับเช้าเม็ดเย็นเม็ด อาจารย์สุเทพเป็นภูมิแพ้มา30ปีเศษทุกวันนี้ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องพ่นยาและก็เสียงก็มีพลังและไม่แหบแห้งไม่มีเสมหะ ล้างสารพิษ ขับถ่ายพวกไขพิษและสร้างภูมิพลังภูมิคุ้มกันต่อสู้กับโรคได้อย่างเอกฉันท์เลยผลิตภัณฑ์ S ไอเดียตราสันเทพมีอย.รับรองมาตรฐานผลิตโรงงาน GMP โดยคุณหมอมุ้ยสลีรพรก่อธุรเวชเภสัชกรรมแพทย์แผนโบราณผู้เชี่ยวชาญจดเบอร์ไว้เลยโทรเลยครับ 025258553 กับครูละอเจริญแสงหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์หรือที่เบอร์สายด่วนไอซ์เบิร์กก็ 021952999 โทรสั่งซื้อได้ฟรีค่าจัดส่งทั่วไทยซื้อ2กล่องรับฟรีวิทยุโอมสอนเทพราคา650 บาท1เครื่อง